เปิดเรือนหอ วู้ดดี้ วุฒิธร ลุ้นทายาทคนแรก วู้ดดี้ วุฒิธร เมื่อพูดถึงชื่อนี้นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับพิธีกรมากความสามารถที่ดูชีวิตจะสมบูรณ์แบบไปทุกด้าน และน้อยคนที่จะรู้ว่าวู้ดดี้นั้นเป็นลูกของเปรียบศักดิ์มิลินทจินดา เอกอัครราชทูตไทยประจำอาเซียนคนแรก ปัจจุบันเป็นรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ และตาบทิพย์มิลินทจินดา และมีศักดิ์เป็นหลานอาของวรายุฑ มลินทจินดา ผู้จัดละครโทรทัศน์ของช่อง 3 และในปี 2547 วู้ดดี้ได้ก่อตั้งบริษัท W Network จำกัด และภายหลังปี 2552 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Woody World Television จำกัด ผลิตรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน ได้แก่รายการ วู้ดดี้เกิดมาคุย และรายการเช้าดูวู้ดดี้ ทั้งสองรายการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ต่อมาวู้ดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดา ออกมาประกาศยุติรายการชื่อดัง วู้ดดี้เกิดมาคุย ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาถึง 9 ปี โดยจะออกอากาศตอนสุดท้ายวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2560 ซึ่งวู้ดดี้เป็นเจ้าของบริษัท 4 บริษัทด้วยกัน คือบริษัท วู้ดดี้เวิลด์ จำกัด บริษัท อ้ายเอ๋ย จำกัด บริษัท WoodyTalk.com จำกัด และบริษัท Big Event จำกัด ด้านชีวิตส่วนตัววู้ดดี้ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์กับโอ๊ต อัครพล เมื่อปี 2559 ก่อนที่ปี 2565 ทั้งคู่จะประกาศแต่งงานครั้งที่ 2 ทั้งคู่เผยว่าทำงานด้วยกันก็มีเรื่องเถียงกันบ้าง แต่มีวิธีให้ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกัน ส่วนเรื่องลูกที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าอยากมี ตอนนี้อยู่ในช่วงโน้มน้าวโอ๊ต ตนเชื่อว่ามีลูกจริงจะสามารถให้ความอบอุ่นกับลูกได้ ตนเองพร้อมมาก แต่ด้านโอ๊ตยังค่อนข้างกังวลเรื่องของกฎหมาย คิดไม่ตกว่าจะเลี้ยงลูกยังไงดี แต่หากกฎหมายผ่านเมื่อไหร่ก็จะมีลูกวันนั้นเลย ส่วนเรื่องคำถามที่คนตั้งคำถามว่า เด็กจะคิดหรือไม่ที่มีพ่อสองคน วู้ดดี้ลั่น ทั้งคู่คิดว่าจะมอบความรักให้เต็มที่ มั่นใจว่าเด็กจะเข้าใจดี